สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่มีความหลงใหลนะครับในวัตถุมงคล ในพระเครื่องของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อพัฒน์ วัดใหม่พัฒนาราม วันนี้นะครับผมก็ได้มี พระบูชานะครับหลวงพ่อพัฒน์ เป็นปูนปลาสเตอร์นะครับปี 2521 มาให้รับชมกันนะครับ จริงๆพระบูชาของปี 2521 นะครับมีทั้งเนื้อโลหะและเนื้อปูนนะครับ ถ้าเป็นเนื้อปูนนี้ปี 2521 ถือว่าเป็นรุ่น 2 รุ่นแรกนี้จะอยู่ที่ปี 2505 นะครับ ลักษณะขององค์พระนะครับก็จะหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์นะครับหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์นะครับลักษณะนี้นะครับ มีทั้ง ได้เคลือบสีดำ และไม่เคลือบสีดำนะครับก็คือว่าเป็นปูนปลาสเตอร์ล้วนนะครับเป็นปูนปลาสเตอร์ล้วนนะครับจะบล็อกเดียวกันเลยนะครับจะบล็อกเดียวกันเลย ข้างในปูนปลาสเตอร์นี้นะครับ ก็จะถูกฝังไว้ด้วย ของที่เป็นสิริมงคลนะครับเช่น พวกพระผงวิเศษนะครับต่างๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะองค์พระนะครับก็ จะยาวประมาณเดี๋ยวเราวัดกันเลยนะ ลองดูนะครับ เป็นหน้าตัก5นิ้วนะครับเป็นหน้าตัก5นิ้วนะครับเป็นหน้าตัก5นิ้วเห็นไหมครับจะเหมือนกันนะครับ ดูหน้าตาของท่านนะครับ เป็น ปั้นเหมือนกับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับเป็นรูปเหมือนนะครับ โดยที่ ของแท้นะครับของแท้ ด้านหัวที่ใต้ฐานหัวเข่าด้านขวานะครับ นะครับจะสลักคำว่าสุราษฎร์ธานีนะครับเห็นไหมครับ ถ้าขยายน่าจะเห็นนะครับเห็นไหมครับสุราษฎร์ธานีนะครับ จะเป็นรอยเขียนสุราษฎร์ธานีต้องลายมือนี้เท่านั้นนะครับต้องลายมือนี้เท่านั้นนะครับต้องลายมือนี้เท่านั้นนะครับสังเกตดีๆนะครับ เช่นกันครับสีขาวก็เหมือนกันนะครับสีขาวก็เหมือนกัน เห็นไหมครับสีขาวดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าสีมันกลืน เดี๋ยวใช้แว่นขยายนิดนึงนะครับไม่ทราบว่าเพื่อนพอเห็นไหม อีกทีนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลายมือเดียวกันเลยนะครับต้องลายมือเดียวกันเลยนะครับ สีขาวนี่จะเห็นเห็นแล้วครับ ฮะดอชดาดูหางนะครับดูหางเห็นไหมครับ จะมีคำว่าสุราษฎร์ธานีลายมือเดียวกันเป๊ะนะครับสอเสือรอเรือสระอานะครับ คราวนี้ถ้าดูองค์สีดำ องค์สีดำไม่ต้องใช้แว่นขยายนะครับเห็นชัดเจนนะ โอเคนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานี นะครับ ส่วนราคาเช่าหานะครับถ้าเป็นเนื้อโลหะนะครับถ้าเป็นเนื้อโลหะนี้ก็ ต้องหลักหมื่นเลยนะครับต้องหลักหมื่นเลยแต่ถ้าเนื้อปูนนี้ก็อยู่ที่หลักพันนะครับอยู่ที่หลักพัน ลักษณะของแบบนะครับ ก็จะเอามาจาก แบบของเนื้อโลหะนะครับจากนั้นเอาเนื้อโลหะมาขึ้นรูปนะครับก็จะได้แบบแม่พิมพ์ของปูนปลาสเตอร์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาเอาองค์ปูนปลาสเตอร์นี้ไปเปรียบเทียบกับองค์โลหะก็จะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับสังเกตไหมครับพิมพ์เดียวกันนะครับหน้าพระพักตร์ท่านมีเมตตามากสวยมากนะครับทุกอย่าง นะครับหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดนารโทนะครับสลักชื่อท่านไว้นะครับ สวยงามมากนะครับ ใต้ฐานนะครับ สามารถเอามาประกบได้พอดีเลยเห็นไหมครับเท่ากันเป๊ะนะครับ ขนาดเท่ากันหมดนะครับเท่ากันหมด โอเคนะครับ สำหรับปูนปลาสเตอร์ที่เคลือบสีดำนะครับก็ราคาจะสูงกว่า สีขาวนิดหน่อยนะครับจะสูงกว่าราคาสีขาวนิดหน่อยนะครับ แต่พิธีเดียวกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างกันแค่ มีเคลือบดำหรือไม่ได้เคลือบดำแค่นั้นเองเนาะนะครับ ใครมี รูปท่านลักษณะนี้นะครับ นำมาให้ผมเช่าหาได้นะครับ จำไว้นะครับถ้าเป็นเนื้อโลหะนะครับถ้าเป็นเนื้อโลหะผมรับเช่าองค์ละ 10,000 บาทนะครับถ้าสวยๆนะครับ ถ้าเป็นเนื้อโลหะนะครับแต่ถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์นะครับก็ราคาอยู่ประมาณ 2-3,000 นะครับแล้วแต่ความสวยนะครับแล้วแต่ความสวย ดูนะครับเนื้อปูนปลาสเตอร์นะครับตรงนี้นะครับจะต้องมีคำว่า สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีแต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะนะครับ ตรงนี้จะมีการตอกโค้ดนะครับจะมีการตอกโค้ด นะครับจะมีการตอกโค้ดเลขย้ายอยู่นะครับ ถ้ายิ่งเลขโค้ดต่ำๆครับหลักเดียว2หลักก็ยิ่งจะแพงมากนะครับ โอเค นะครับสำหรับวันนี้นะเข้าไว้เท่านี้นะครับถ้ามีเพื่อนๆมีรูปอะไรมาแบ่งปันก็ตอบใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ